อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ มีชีวีแสนสั้นนักยากอยู่ยั้ง เกิดต้องตายสลายไปไม่จีรัง ชีวิตยังควรสร้างเสริมเติมความดี อันคืนวันพลันดับลงลับล่วง ท่านทั้งปวงอุตสาห์สร้างทางกุศล แก่ลงแล้วรำพึงถึงตัวตน อายุคนนั้นไม่ยืนถึงหมื่นปี ลมหายใจเข้าออกบอกให้รู้ มีเกิดดับสลับอยู่ดูเปิดเผย เกิดมาเพื่อสิ่งใดไม่รู้เลย ล้วนลงเอยคืนกลับลับชีวิน